เร็วกว่าเคอรี่ก็เงินพี่เนี่ยแหละน้อง
พี่แน่ละนอน
โอ้โหล่าสุดคนไทยเนี่ย ได้ดูบอลโลกแล้วนะ
เฮ ครบ หกสิบสี่ แมตช์
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ก็เร็วกว่าเงินรัฐบาล
อ่า
ก็เงินภาคเอกชนนั่นแหละครับ
อ่า
โดยที่กสทชออกให้ หกร้อย ล้าน
อ่า
แล้วก็จากภาคเอกชนที่มาร่วมกันเนี่ยประกอบไปด้วย
ขอตั้งหน่อย
ประกอบไปด้วยเนี่ยแหละไทยเบฟ True Corporation แล้วก็ปตท
อ่า อ่า โอ้ขอบคุณครับ
อืม เนี่ยก็ตามสัญญาที่บิ๊กป้อมบอกว่าได้ดูแน่นอน
หรือว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งอันที่สะท้อนว่ารัฐบาลนั้นล้มเหลวนะครับ
ใช่ คือแบบจนอีกสามวันนะบอลโลกจะเตะอยู่แล้วสองสามวันเนี่ยคือแบบไอ้เหี้ยทำอะไรอยู่
อ่า มีใครที่ไหน
ในชาติในอาเซียนนะ เหลือแค่ไทยทีมเดียวที่ยังไม่ได้ลิขสิทธิ์บอลโลก
เออ อ่า
จนเพิ่งมา confirm เมื่อวาน
อ่า
ว่าแบบโอเคปิดดีลที่ประมาณ พันสี่ร้อย ล้าน
ประเทศเพื่อนบ้านนะเขาไปถึงไหนแล้ว
ใช่ ไอ้เหี้ยคือแบบมหากรรมยิ่งใหญ่ที่แบบสี่ปีมีครั้งอ่ะ
เออ
แล้วมันมีข่าวมาด้วยนะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ไปคุยตอนแรกอ่ะ
อ่า
มันไม่ถึงพันล้านนะแต่แบบเรา
อ่า ช้าไง
ไม่เอาช้านู่นเนี่ย
ช้าเขาก็โกงดิ
แล้วพอถึงมาช่วงใกล้ๆก็มาบอกว่าเดี๋ยวรอใกล้ๆเผื่อเขาจะลดราคาเป็นไงอ่ะเจอขึ้น
อ่า อ่า แล้วตัวเองออกหกร้อยล้าน ภาคเอกชนออกอีกแปดร้อย
โอ้ แย่
สะท้อนว่าบ้านเราเนี่ยก็ต้องพึ่งนะ
จริงๆอ่ะไม่ต้องแบบมี
พึ่งในทุนอ่ะ
must have หรืออะไรหรอกว่าแบบ อยากจะโชว์คืนความสุขอะไรเงี้ยกูว่านะให้เอกชนเอาไปทำให้หมดเลย
อ่า เออ
กูว่าถ้าแบบไม่กักไว้เอกชนเอาไปทำเขายินดีซื้อลิขสิทธิ์
ใช่ เขาอยากได้หน้าบ้างเข้าใจเปล่า
โอ้ยเฮียไม่มีเหลือแล้วน่าสนตีน
<laughs> อ่ะ อย่างน้อยก็ได้ดูทั้งครบทั้งหกสิบกว่าแมตช์
หกสิบสี่แมตช์
เออ
เริ่มตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มเลยนะคู่แรกจะเป็นคู่เปิดคู่เปิดสนามวันอาทิตย์นี้ห้าทุ่มเจ้าภาพกาตาร์จะเปิดสนามเจอกับเอกวาดอร์นะครับ
อ่ะ กาตาร์ อ่ะ อ่าฮะ
ก็ รอชมกันได้เลยสำหรับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศ
กาตาร์